ชาวธนูทีนี้นะลัคนาราศีธนูนะครับ ลัคนาราศีธนูนี่คือมีเหตุต้องเดินทางจากบ้านจากเมืองไป นะครับไปทำงาน บางทีมันไม่อยากไปมันก็ต้องไป นะครับ เพื่ออนาคตเพื่อการเติบโตนะ หรือไม่ตัวคุณเองก็คือมันก็จะได้ไปไปเที่ยวไปพักผ่อนน่ะจะเป็นแบบนี้แต่ว่าชาวธนูนี่คือต้องอยู่ต้องอยู่ไกลบ้านน่ะมันถึงจะดีนะครับอืม ดวงชะตามีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายอ่ะแต่มันจะดีนะ นะครับ แต่ก็ระวังนิดนึงช่วงต้นต้น ต้นต้นเดือน สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ปอดหลอดลมความดันอืมอันนี้คือก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะในในในช่วงเวลานี้นะครับ ช่วงหลังกระดูกหลังก็ไม่ค่อยดีด้วยอ่ามีเหตุต้องเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อ ลากยาวจนถึงกลางเดือนเลยนะครับพ้นกลางเดือนไปมันถึงจะดีนะ ลัคนาธนูนะครับชาวธนูนะ งานออนไลน์ อันนี้คือดีมากๆนะครับ การติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศ ถ้าคุณมีดีลกับต่างชาตินี่นะก็คือปิดดีลเลย งานจะกลับมาดีนะครับงานขายคุณอยากทำธุรกิจการค้าอะไรต่างๆนี่นะ ปลายเดือนมกราคมหกเจ็ดนี่คือกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องกลัว นะชาวธนูนะครับก็เตือนสุขภาพอย่างที่บอกให้ดูแลตัวเองดีๆในช่วงต้นๆเดือนนี้นะ จะไปเที่ยวไปฉลองปีใหม่ที่ไหนก็เซฟตัวเองดีๆนะครับ อย่าลืมนะครับว่า นี่คือการทำนาย โดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนอะไรไม่ดีก็ไม่ต้องใส่ใจนะ ปล่อยผ่านไปเลยนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สุดท้ายนี้ในวาระดีถีขึ้นปีใหม่นะครับ ขออวยพรอวยชัยให้ทุกคน ประสบผลสำเร็จ ปราศจากโรคภัยนะครับมีความสุขตลอดทั้งปีเงินทองไหลมาเทมา อยากได้เงินล้านก็ขอให้ได้สิบล้านเลยนะครับ สวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกคนโชคดีครับ